กราบเรียนท่านประธานรัฐสภา ผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณ ทุกความเห็น ทุกข้อแนะนำ ทุกคำติชม ทุกคำดูถูก ที่ได้รับฟังมาตลอด สองวันที่ผ่านมานี้ ผมเรียนอย่างนี้ครับ ประเทศเราประสบปัญหามายาวนาน เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านคิดว่ายุคของนายกคนนั้นยกยุคของนายกคนนี้ ดีกว่ายุคของนายกเศรษฐา ผมขอความเห็นใจนิดนึงครับยุคของผมจริงๆอ่ะ เพิ่งเริ่มไป เมื่อวานนี้ตอนหลังผมแถลงการจบเพียงประมาณเวลาสิบนาฬิกาครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ขอความกรุณาขอเห็นใจนิดนึง นะครับ มือใหม่ครับนะครับเข้าใจครับถึงความเป็นห่วงเป็นใยเข้าใจถึงความปรารถนาดีที่มีให้นะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่าผมมีความตั้งใจจริงนะครับมีความทะเยอทะยาน พร้อมรับฟังทุกคำติชม จากท่านสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่านไม่ว่าจะเป็นจากวุฒิสมาชิกฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็ตามที ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ ร่วมเป็นตัวแทนที่พี่น้องประชาชน ให้ความไว้วางใจสูงสุด เข้ามานั่งในสภาอันทรงเกียรตินี้ แบกความหวังในการทำหน้าที่ ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศ เพราะฉะนั้น อะไรที่ท่านคิดว่าดีต่อพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันเสนอมา ตลอดสองวันของการอภิปราย ผมได้รับฟังทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมาโดยตลอด ซึ่งหลายอย่างยอมรับครับ เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน เป็นประโยชน์ต่อการทำนโยบายปรับปรุงแต่งเติม นโยบายในอนาคต หลายๆอย่างรัฐบาลจะรับไปพิจารณาครับ ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมมีเรื่องที่จะขอชี้แจงต่อความคาดหวังของสมาชิกรัฐสภาอยู่เรื่องหนึ่ง วาระการประชุมสองวันที่ผ่านมานี้คือการแถลงนโยบาย ซึ่งเป็นการกล่าวถึงนโยบายของรัฐบาล สิ่งที่รัฐบาลตั้งใจว่าจะทำ และภาพหวัง ผลลัพธ์ของการบริหารประเทศ ภายใต้รัฐบาลนี้ นโยบายทั้งหมด ถูกรวบรวมโดยพรรคร่วมด้วย ที่ได้หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชน ตลอดช่วงก่อนวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทุกพรรคต่างมีความตั้งใจ มีความจริงใจ ที่จะร่วมกันบริหารให้ประเทศฝ่าวิกฤตทางการเมือง แก้ปัญหาเร่งด่วนที่มีอยู่มากมาย เพื่อนำประเทศของเรา เดินไปข้างหน้า หลายท่านให้ได้ให้ความเห็น อยากให้มีรายละเอียดเพิ่มเติม ในการแถลงนโยบาย ลงลึกมากขึ้น พร้อมตัวเล็กตัวเลข ตัวชี้วัดอื่นๆระยะเวลาไทม์ไลน์ทั้งหลาย ไม่ต้องห่วงครับ มีแน่นอน รัฐบาลจะจัดทำรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน มีที่มา งบประมาณ ตัวชี้วัด ไทม์ไลน์ บรรจุไว้ใน แผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการ ของแต่ละกระทรวง พร้อมกับผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ที่สำคัญ เรื่องของงบประมาณ รัฐบาลนี้ก็ทราบดีและให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการบริหารงบประมาณ สำหรับทุกนโยบายอย่างมีความระมัดระวัง ไม่ให้กระทบสัดส่วนหนี้สินสาธารณะ ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นไปอีกโดยไม่มีเหตุอันควร ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ วันนี้ ผม และคณะรัฐมนตรีทุกคน ล้วนเพิ่งเข้ามารับหน้าที่ใหม่ บางท่านก็คุ้นเคยหน้าตากัน ที่พึงจะสามารถสั่งการเริ่มบริหารกระทรวงได้ หลังจากแถลงนโยบายไปเมื่อวานนี้ เรียนอีกครั้งครับ ต้องขอเวลาครับ เดี๋ยวมีแผนมาให้ดูแน่นอนครับ ท่านประธานครับ ขอให้สี่ปีต่อนนี้ไป เป็นสี่ปีของการที่พวกเราทำงานหนัก ที่ทุกท่านทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ คุ้มเงินภาษี และความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนที่ได้มอบให้ เป้าหมาย ความสำเร็จของนโยบายที่แถลงไปของรัฐบาลนี้จะถูกพิสูจน์ได้โดยการเจริญเติบโตของประเทศ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำ ความมั่นคง การศึกษา สิทธิเสรีภาพ การบังคับใช้กฎหมาย และอีกหลายๆประการ ผม นายเศรษฐาทวีสิน ขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ในรัฐสภาอันทรงเกียรตินี้ ร่วมกับประชาชนทุกคน ติดตามการทำงานของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนที่ได้มอบความไว้วางใจ ให้กับพวกเราขอบคุณครับ